บัตรหยังแต่ว่าถ้าบัตรปปสเบื้องหน้าตัว
บัตรปปสนี่มันก็ใช้ได้เบิดแล้วครับ
ตัวจ้างเขาว่าตำรวจเตี่ย
แล้วเจ้าได้มีบัตรบ่
มีมีบัตรตำรวจ ผมทำงานปปสผมทำงานเกี่ยวกับ
ครับ
ในชุดในชุดมีบัตรคนอะไรแล้วรถ
ยาเสพติด ผมอยู่ชุดสืบ
ผมเนี่ยสารวัตรสืบเป้าเนี่ย
นี่สารวัตรสืบ
ผมเป็นเจ้าพนักงานปราบปรามยาเสพติดด้วยเนี่ยคุณจะเอาอะไรอีกไหม
อ่า
อ๋อ
อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม ความจริงผมคิดว่าจะหยุดทำคลิปสักระยะนะเพราะว่า หูผมข้างซ้ายเนี่ยมันมันมันไม่ได้ยิน พอดีผมล้มในห้อง แต่บังเอิญนะวันนี้ผมได้ดูคลิป เกี่ยวกับเรื่อง กลุ่มบุคคลที่อ้างว่าเป็นตำรวจและถือบัตรปปสเข้าไปทำการตรวจค้นบ้าน บ้านบ้านชาวบ้านน่ะนะเออ ตามคลิปที่คุณเกรียงไกรไทยอ่อนเขาเอามาลงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าอดสูใจจริงๆนะ เขาให้ กลุ่มตำรวจพวกกลุ่มบุคคลพวกนี้อ้างว่าเป็นตำรวจจะจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และบัตรปปสจะเป็นบัตรที่จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ นะ การมาอ้างอย่างนั้นเนี่ย มานอกเครื่องแบบหมดเลยนะครับ แล้วก็กล่าวอ้างว่ากทาชายนายนี้เกี่ยวข้องอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือบ้านหลังนี้อาจจะมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ ซึ่งกทาชายนายนี้ก็ไล่บอกให้ออกไป ให้เอาหมายค้นมา และเขาก็ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ให้รอเจ้าของบ้านก่อน แต่พวกมันก็ไม่ได้ อีลาค่าอีลังมันถือว่ามันมีอำนาจบาดใหญ่กูเป็นตำรวจอะไรทำนองเนี้ย กูมีบัตรปปสกูมีอำนาจทำทุกอย่างในประเทศนี้ มันคงคิดอย่างนั้นมั้ง แล้วก็ไปเสือกใส่กุญแจมือเขาอีกแค่นั้นที่เขายังไม่ได้กระทำความผิดหาเหี่ยวอะไรเลย พวกมึงนี่ลุแก่อำนาจจนเกินขอบเขต นะแล้วก็ทำการตรวจค้นเขาอีรุ่ยฉุยแฉก ไม่ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนลงมือทำการตรวจค้น และไม่ได้ให้เขากำกับดูดูการตรวจค้นเลยมึงตรวจค้นกันไปทั่วหมดกี่คนก็ไม่รู้ แล้วกูถามหน่อยที่พวกมึงเนี่ยได้ทำบันทึกรายการการตรวจค้นไว้ไหม และมึงได้ส่งรายงานการตรวจค้นให้เลขาธิการปปสทราบภายในสิบห้าวันหรือเปล่า พวกมึงก็ไม่รู้อีกนะ ใช่ไหม ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยเขาก็คุ้มครองอยู่แล้วว่าการจะเข้าไปตรวจค้นในบ้านใครเขามันต้องมีหมายค้นหรือคำสั่งศาล ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็บัญญัติไว้ทำนองเดียวกันก็คุ้มครองสิทธิเรื่องนี้ไว้ แต่ก็มีข้อยกเว้นแต่ผมจะไม่พูดถึง เจตนารมณ์ของการร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้โทษเนี่ย พุทธศักราชปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขึ้นมาเนี่ยเขามีเจตนารมณ์ว่าในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเกี่ยวกับยาเสพติดหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องหรือได้มาจากการแก่ยาเสพติดเนี่ย มันจะมีการเคลื่อนย้ายหรือเอาไปซุกซ่อนหรือทำลาย เขาถึงให้เจ้าพนักงานให้ เจ้าพนักงานออกบัตรปปสให้เพื่อจะได้ ไปทำการยับยั้งให้ทันท่วงที แต่มันก็ต้องมีเหตุนะมีเหตุตามที่ กฎหมายเขาบัญญัติไว้ในมาตราสิบสี่ผมจะอ่านให้คุณฟัง ในอนุมาตราหนึ่งเข้าไปในเคหสถาน เพื่อตรวจค้นเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยตามสมควรว่า เพื่อตรวจค้นเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยตามสมควรว่า ไม่ใช่มึงเดาสุ่มๆเอาไปเองถ้างั้นมึงก็ตรวจทุกบ้านเลย นะคิดว่าบ้านไหนมียาเสพติดกูก็จะเข้าไปตรวจค้นอย่างนั้นเหรอ นะ ว่าให้อำนาจอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ มันยังมีอีกนะมึงในตอนท้ายของวรรคในตอนท้ายเนี่ยข้อที่สองเนี่ย ของมาตราสิบสี่เนี่ยเป็นหลักสำคัญเลยที่ผู้คุณละเลยกันไปทำกันผิดๆคือ ประกอบกับมีเหตุอันควรเชื่อว่าเนื่องจากการเนิ่นช้ากว่าจะเอาเอาหมายค้นมาได้ ทรัพย์สินนั้นจะถูกโยกย้าย ซุกซ่อนทำลาย หรือทำให้เปลี่ยนสภาพไปจากเดิม เห็นไหม มันต้องมีเหตุอันควรเชื่อว่าจริงๆนะสายลับของพวกคุณต้องแน่นอนจริงๆว่าตอนนี้มันกำลังจะเคลื่อนย้ายยาเสพติดจำนวนมากๆออกไปแล้ว แต่พวกคุณเนี่ยนะทำกันไปส่งเดช บางทีมันก็ ที่จริงประชาชนนะครับผมบอกให้เลยว่าเรามีสิทธิ์ที่จะป้องกันชีวิตทรัพย์สินร่างกายเราได้ นะคุณสามารถที่จะเอามีดโต้ แล้วก็ไม้ท่อนไม้เก็บไว้ในบ้าน ถ้าคุณไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมันจะไม่มีสายบ้าบอคอแตกที่ไหนมารายงานหรอกครับ นะเพราะฉะนั้นคุณสู้เลยนะครับต้องสู้ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเป็นประจำว่ามันบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ยัดยาเสพติดแล้วก็ตบทรัพย์จากพวกคุณ คุณจะเอาอย่างนั้นเหรอถ้าคุณมีเงินให้มันก็จบ ถ้าคุณไม่มีเงินให้มันคุณก็ติดคุก คุณจะเลือกเอาแบบไหน คุณจะสู้หรือคุณจะอยู่มันอย่างทาสแบบเนี้ยฮะถามหน่อยสิ ยอมมันอย่างนี้ตลอดไปเหรอ มันคิดจะไปค้นบ้านใครมันก็ค้นอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่ได้ไอ้ห่า มึงทำส่งเดช เลขาธิการปปสเขาก็ออกมาพูดอยู่แล้วว่าการกระทำในเบื้องแรกมันต้องขอหมายค้น จากศาลก่อน แต่ถ้ามันในกรณีจำเป็นหรือมีเหตุเร่งด่วนเนี่ยตามที่กฎหมายเขาบัญญัติไว้ในมาตราสิบสี่ที่กูอ่านให้ฟังเนี่ยมันถึงจะทำได้ เข้าใจไหม และการกระทำของมึงนี่ผิดไปหมดเลยอ่ะ คือมึงนึกคิดเอาเอง เข้าใจไหม โดยสามัญสำนึกของพวกมึงเอง ว่ามึงคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะมียาเสพติดอะไรแล้วมึงก็เข้าไปทำการตรวจค้น โดยไม่มีหลักการและเหตุผลตามคำพิพากษาฎีกาที่แปดเจ็ดสองสองปีห้าห้า การปฏิบัติหน้าที่ของมึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย เข้าใจไหม นอกจากนี้ยังมีความผิดฐานเป็นซ่องโจรนะมึงสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดตามบทบัญญัติในภาคสองคือบุกรุกเข้าไปในบ้านเขา โดยมีเจตนาแอบแฝงอะไรพวกเราก็รู้อยู่แล้ว ใช่ไหม และพวกมึงยังมีความผิดฐานบุกรุกตามสามหกสี่ สามหกห้าคือบุกรุกแต่สองคนขึ้นไปโทษก็หนักขึ้นไปอีก ใช่ไหม เออ และมีความผิดต่อเสรีภาพตามมาตราสามร้อยเก้า สามร้อยสิบแล้วก็มีความผิดฐานทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวโดยการขู่เข็น และไอ้ที่ตำรวจที่เป็นสารวัตรเป้าอะนะ ถ้าไม่ใช่เป็นเจ้าพนักงานตำรวจนะคุณโดนมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคือ ผู้ใดแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยมึงต้องระวังโทษตามหนึ่งร้อยสี่สิบห้า อีกกระทงหนึ่ง และใช้ยศอ้างว่าเป็นสารวัตรถ้าคุณไม่ได้เป็นตำรวจนะคุณโดนมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบหกอีกกระทงหนึ่ง นี่คือสิ่งที่พวกคุณต้องเจอ ผมบอกให้เลย ถ้าเขาเอาเรื่องพวกคุณนะ ก็สุดท้ายผลสุดท้ายคุณจะค้นพบหรือไม่ค้นพบสิ่งของอาจคุณอาจจะค้นพบสิ่งผิดกฎหมายคือยาเสพติด ก็เป็นเรื่องของคุณ แต่วิธีปฏิบัติของคุณมันผิดกฎหมาย เขาสามารถดำเนินคดีได้ ระวังตัวไว้ให้ดีๆ นะผมก็มาให้ความรู้กับประชาชนนะครับในยุคนี้มันเป็นยุคมืด ยุคแห่ง ที่ว่า เราต้องเอาตัวรอดให้เป็น นะ ต้องสู้ครับ ถ้าไม่งั้นคุณก็ติดคุก ขอบคุณครับ